ทำไมต้องทาสีรองพื้นก่อนลงสีจริง มาฟังกัน ก่อนอื่นผมต้องบอกก่อนว่า สีรองพื้นมีความสำคัญกับการทาสีบ้านมากๆ เพราะไม่ว่าคุณจะเลือกสีทับหน้าที่แพงที่สุด สวยที่สุด แต่ถ้าไม่ได้ทาสีรองพื้นก่อน หรือเลือกทาสีรองพื้นที่ไม่ถูกประเภท บ้านก็ออกมาไม่สวยทนอย่างที่คิด ดังนั้นมาดูความสำคัญของสีรองพื้นที่หลายๆ คนยังไม่รู้กันดีกว่าครับ ว่าต้องทำยังไงบ้าง สีรองพื้นทำไมถึงสำคัญ และนี่คือเหตุผลที่บอกว่าทำไมสีรองพื้นถึงสำคัญครับ 1. สีรองพื้นช่วยในเรื่องการยึดเกาะ 2. สีรองพื้นช่วยป้องกันการคายด่าง 3. สีรองพื้นช่วยให้ประหยัดการทาสีทับหน้า ไม่ต้องรองพื้นได้ไหม สีรองพื้นทำหน้าที่เป็นตัวกลางช่วยปรับสภาพพื้นผิวปูน และเป็นตัวกลางเสริมการยึดเกาะของสีทับหน้า จึงทำให้ผนังปูนและสีทับหน้าสีติดทนนาน ป้องกันการลอกล่อน ซีดจาง ถ้าไม่ทาสีรองพื้น อาจเกิดปัญหาผนังบ้านเป็นด่างเกลือ สีโป่งพอง สีหลุดลอกล่อน ก่อนเวลาครับ ใครที่ชอบคลิปดีๆ มีสาระแถมได้ความรู้แบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ตั้มโรงไม้ทำคลิปดีๆ และได้ความรู้อีกนะครับ ใครที่อยากให้พี่ตั้มโรงไม้ทำคลิปอะไรเกี่ยวกับไม้ home furniture การตกแต่งภายใน การออกแบบ คอมเมนต์มาที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ